อึ้งกันหมดน้องอินเตอร์ลุคผมสั้นดูสวยเฉี่ยวโตเป็นสาวแล้วค่ะ ถึงงานในวงการจะเยอะแค่ไหน แต่นักแสดงเด็กอย่างน้องอินเตอร์รุ่งระดาก็แบ่งเวลาเป็นอย่างดีในการเรียนไม่เคยขาด ไม่เคยบกพร่อง ผลการเรียนออกมาทุกเทอมพ่อแม่ก็ไม่เคยต้องผิดหวัง ซึ่งปัจจุบันน้องอินเตอร์อายุ สิบสอง ปีแล้ว จากที่เห็นและติดตามผลงานมาตั้งแต่เด็กๆ เวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ เพราะนับวันยิ่งดูโตเป็นสาวสวยฉ่ำแวว ออร่านางเอกมาแต่ไกลค่ะ ขณะที่ภาพล่าสุดของน้องอินเตอร์ ลูกสาวผมสั้น ก็ทำเอาแฟนๆตกตะลึงไม่น้อยเช่นกัน ดูโตเป็นสาว และเข้ากับสาวน้อยเอามากๆเลยล่ะค่ะ ภาพนั้นจะน่ารักแค่ไหนวันนี้ทางทีมงานได้นำรูปภาพมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ